กลับเข้ามาติดตามข่าวเด่นประเด็นใต้ในช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับไปติดตามข่าวนี้กันก่อนครับคุณผู้ชมครับหน่วยเฉพาะกิจนะครับกิจกรรมทหารพรานที่ 22 ครับจัดกิจกรรมเพราะรอมฎอนสอนให้รู้จักการให้ครับ พันเอกอุทัยนินเนตรครับคุณผู้ชมผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนหญิงส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมที่ใช้เส้นทางถนนสาย 410 นะครับเชื่อมต่อระหว่างอำเภอยะรังกับอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับโดยการมอบเซตอาหารสำหรับละศีลอดประจำวันในห้วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยอินทผลัมน้ำหวานน้ำดื่มนะครับขนมและผ้าเย็นแทนความปรารถนาดีและความห่วงใยสู่พี่น้องชาวไทยมุสลิมในห้วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐประจำปีฮิจเราะห์นะครับศักราช 1445 บริเวณจุดอำนวยความสะดวกประชาชนโรงไฟฟ้าเขาตูมตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ภายใต้ชื่อกิจกรรมเพราะรอมฎอนสอนให้รู้จักการให้เป็นไปตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ในการเปลี่ยนด่านความมั่นคงให้เป็นจุดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาโดยเฉพาะในห้วงเดือนรอมฎอนที่ในช่วงเย็นนะคะจะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางออกมาใช้เส้นทางในการจัดหาอาหารสำหรับละศีลอดประจำวันเป็นจำนวนมากและการมอบอาหารสำหรับละศีลอดให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนั้นนอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจที่มีต่อกันในสังคมพหุวัฒนธรรมแล้วยังเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมในการซื้ออาหารสำหรับละศีลอดประจำวันกันด้วยค่ะนี่ตรงนี้ปกติจะเป็นด่านความมั่นคงใช่ไหมคะพอรอมฎอนก็เป็นการแจกเซตอาหารให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนั่นเองนะคะ
ครับผม ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะฮะ